สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาซ่อมตัวแรงหน่อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็ใช้ยกล้อนะครับ ใช้ยกล้อ <laughs> ใช้ขี่หาปลาตามทุ่งนาครับนี่ครับแผลเต็มหมดเลยนะครับนี่ครับรอยเพิ่งจะเย็บกันใหม่ๆนะครับ ล่าสุดก็หงายท้องนะครับ เบาะหักนะครับ อันนี้ก็มานะครับ เบรกไม่มีนะครับรถเด็กชนบทจะเป็นอย่างนี้นะครับ เบรกใช้ตีนคีบเอาใช่ไหมเวลาเบรกนะครับ ใช้เท้าลาเอานะครับ อันนี้ก็ว่าเบาะอ่ะจับรถหน่อย ว่าเป็นเบาะอย่างดีแล้วนะครับแฮนด์นี่แฮนด์เขาควายนะครับแฮนด์เขาควายนะครับ อ่าเหมือนเขาควายไหมครับแฮนด์นี่ครับ ก็เบาะเนี่ยคือกระบอกโช้คนะครับอ่าคือแกนโช้คนะครับนี่ครับแกนโช้คนะครับ ปกติมันจะอยู่ในโช้คหน้ามอไซค์นะครับ แบบโน้นนะครับ แต่อันนี้นะครับก็ต่อแกนนะครับ แกนโช้คต่อให้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็บวกกับนี่ครับ เบาะเดิมนะครับ ปรากฏว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเบาะสูตรของ handmade นะครับ handmade นะครับนี่ครับเรียบร้อยดีครับหงายท้องตึงเลยครับ เบาะสูงขนาดนี้ครับ นี่ดูครับเบาะสูงกว่าแฮนด์ครับรถนะครับ เวลาคนขับก็นึกภาพเอาดูว่าหลังมันจะค่อมขนาดไหนนะครับนี่ครับ ยกล้อครับหักครับนี่ครับโอ้โหดีไม่เป็นไรมากครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมปะติดปะต่อสานฝันให้เด็กหน่อยครับ เด็กบอกว่าถ้านั่งอย่างนี้นั่งไม่ได้ครับ เวลาตกหลุมแล้วเสียวรูทวารครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมออกต่อกันนะครับอ่ะถือกล้องให้พี่หน่อยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขยับเก้าอี้ก่อน ต้องเอารถเข้าไปนะครับ service ด้านในนะครับ อันนี้ก็ service ด้านนอกไม่ได้นะครับ เนื่องจากสายออกมันไม่ถึงนะครับอ่ะมาจับแฮนด์ให้พี่คนหนึ่งฝั่งนู้นเลยอ๋อของพี่เอาสายเชื่อมก่อนอ่ะตรงนี้ถึงนะครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้จัดให้แบบหนาๆเลยนะครับก็เด็กๆนะครับ มีจักรยานคันหนึ่งก็ไปได้ทั่วแล้วครับ เผลอๆปั่นข้ามจังหวัดกันอีกนะครับ ไม่รู้จักหิว <laughs> อ่านี่ครับ ก็เดี๋ยวตั้งให้ตรงก่อน เดี๋ยวออกไปเป๋อีกยุ่งเลยนะครับลืมเปิดสวิตช์ครับ รีบไปหน่อยครับ ต้องหาอะไรดามครับแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะหักอีกนะครับ มันค่อนข้างจะยาวเลย ยาวมากเลยบอก นี่นี่ถ้าเกิดโตกว่านี้ยาวๆกว่านี้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
มาจับเอง
อ่า นี่ครับ แต้มไว้ก่อนสองจุดนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเดินให้รอบเลย ไม่ต้องกลัวแสบๆคันๆสะเก็ดอ่ะ คิดว่าเป็นไฟเย็นแล้วกัน
เข้าตาหึยิบ
คิดว่าเป็นไฟเย็นแล้วกัน
เออกูต้องหันด้านนี้
จับให้ดีนะ อย่าสั่นอย่าสั่น นี่ครับเชื่อมแนวตั้งเลยนะครับเขาว่าว่าการเชื่อมแนวตั้งนะครับ รอยเชื่อมจะแข็งแรงนะครับเพราะเหล็กมัน น้ำเชื่อมมันย้อยลงมานะครับนี่ครับ มันจะแข็งแรงกว่าเชื่อมแนวนอนนะครับ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับไอ้นี่นั่งหักไปแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นเชื่อมกันเองใช่ไหม
ให้พี่เอฟเชื่อม มั้ง
F F เชื่อม นี่ครับเชื่อมแต้มไว้สามฝั่งเองครับ อันนี้ผมมาเชื่อมให้นะครับเอามือโปรมาเชื่อมให้เลยนะครับ
เยอะเยอะ เรื่องที
อ่ะลวดหมดครับ
นี่ดูงาน ไม่โฟกัสนะ
อ่าอันนี้ได้ลวดเลส เหลือลวดเลสอีกเส้นหนึ่งน่าจะเหนียวกว่าลวดเหล็ก อ่าลวดเลสสามมิล น่าจะไม่ไปไหน น่าจะอยู่ดีเลย ข้อดีของมันนะครับ เหนียวครับเลสแต่ข้อเสียมันชอบแอบกระเด็นเข้าตานะครับสะเก็ดมัน ต้องห่างไว้ก่อนเลย โหฟักฟักมันดีมากอะครับลวดลวดเชื่อม เผลอไม่ได้เลยครับ เผลอจิ้มไม่ติดเลยนะครับฟักมันมาคุมเหล็กลวดเชื่อมนะครับนี่ครับ จี้ไม่ติดแล้ว จี้ยาก ครับขนาดจอจ่อยังไม่ติดเลยครับนี่ จอก็สายดินนะครับเนี่ย อ่ามาแล้ว ฟังจากเสียงก็ น่าจะใช้ไปอีกสิบปี อ่ะ ลอง test หน่อยดิ โอ้
แล้วพี่หันอีกคอก็เพชร
very good สุดยอดครับ ไหนลองดิ อ่าเอาละ แน่นเหนียวครับอยู่ครับทนทาน แน่นหนา นี่เลดนะครับเนี่ย อ่าโอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วครับก็ไปเทสต่อกันได้ นะครับ อันนี้ก็ <laughs> เบาะเบาะยีราฟนะครับ นี่มันจะสูงเท่าอกเองแล้ว <laughs> โอ้โห เบาะแบบนี้ครับไม่มีที่ไหนครับเดี๋ยวถ้าไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวมีแกนโชคอีกครับยาวครับต่อสูงขึ้นมาอีก แล้วทีนี้ขามันจะปั่นไม่ถึงนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ดูมันทำกันครับเด็กๆ เผลอไม่ได้นะครับเนี่ยครับ แฮนด์เขาควายนะครับเบาะยีราฟอันนี้โครงเป็นของอะไรฮาโลป่ะเนี่ย <laughs>
เทอร์โบ
เทอร์โบโอ้โห นี่ครับจักรยานซิ่งครับอันนี้ของอะไรเนี่ยของเวฟเหรอ ฮะที่ที่เหยียบยกล้อใช่ไหม ก็ผสมผสานนะครับอันนี้ไม่มีหางปลานะครับ เวลาตั้งโซ่ใช้การคาดเดาเอานะครับ <laughs> ก็โอเคเรียบร้อยครับ